นี่ยเด็กวัวมึงก้าวมาหน้ามึกินไถ่ mất này ông đây cả ông chồng không chồng này biết thăm sự Hãy subscribe cho kênh Ghiền เห้เห็นว่าใครเห็นมาจุ่มดูกัไหมเนี่ยโอ้ตรงใหนแท้แท้อะไรวะเวานเรียบร้อยไปทางไหน้อบ้ thứ thích ừ. à. à. một thứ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  một ăn một khâu nghe thứ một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  một thứ một thứ một thứ một มันมันแต่เม hmm. <kar> ันเป็นแบบองเงียมันองเงียมันตรงไหนเแทะท่นตาแตก

Hoặc chúng ta thua vào đây bẩn Thấy không? U nó này ừ. xuất xuất nè <laughs> Tôi nhảy từ thế nè hả? Sắp cái quen Thôi tổng tắt thua vào nó, Nó tay cái cây không Mà xem ơi, xem ơi Cây cái cây nè được, được บ่อยแม่บ่ได้อี <à kilowat> <movement> <s to breakaniously> 老呀。Oh. สิ่งเดียวยังมาขีปนทํหน่อยมันต้องตัดหัวนะมันบอกเอาไปปล่อยได้ปล่อยลงหมอได้เฉาบ้นนเ่งงูปล่อยลงหมอได้ถฉวานน่ะเขาไปโดองูไปปล่อยอยู่ป่าได้งูเห่าในบ้านะมันอยู่ในมันอยู่ในกระบอกเล็กที่เขาขเหยกเพื่อนนี่เนาะมันเขาไปอยู่ในกระบอกเล็กนี่มันอยู่ในหูในหลุมอ่ะเราก็ลังกู่ก็ลงังสี เก็บหูเขาบรรยู่ในหูแล้มันก็ดึงออกมานี่มาดูดึงดึงออกมึงดึงออกมาไปสิเลยมอยู่ไกลแท้มันแทงเลยเออมันนั่นแหละนี่มันต้องยานต้องมันตายแล้วเดี๋ยวมันติ่งสิต้ลมันตายแล้วมันตายแล้วจับไปโหลดเนาะทำไปโหลดมันตายแล้ว มึงเพงเพงตรวจสอบตรวจสอบตรวจสอบพวกเขาขี่มาดูขี่ไปขี่มาดูมองเข้ามาจีมันโดนขบซึ่งนิดหน่อยปลาคนนั้นปากมันแหล่นันจับได้เด็ดเลยจับได้จับได้มันบุคบมึงดอกใต้เรามันรู้เพรมันขบว่ะมันรูมันกัดใหม่นี่ ໂຕຍັງອີລິນໂອອັນຕະລາຍເດອັນຕະລາຍໄດຢນບານ